สวัสดีค่ะเรียกสายคุณ Kollawach Wangsa-ard ไหมคะติดต่อจากการไฟฟ้าอำเภอสนมนะคะ
ครับว่าไงครับ
จ้าเดี๋ยววันนี้เนาะช่วงประมาณบ่าย 2 โมงจะมีทีมช่างของการไฟฟ้าเนี่ยลงพื้นที่เข้าไปปรับเปลี่ยนหม้อมิเตอร์ตัวใหม่เนาะอันนี้เดี๋ยวมันจะมีการตัดไฟประมาณครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวช่วงประมาณบ่าย 2นี่คุณพี่อยู่บ้านไหมจ๊ะ
บ่ายสองเอ๊ะไม่อยู่ครับ
ใช่จ้ะอ๋อไม่อยู่ใช่ไหมอันนี้สะดวกเป็นวันไหนดีคะคุณพี่เพราะว่าเดี๋ยวตรงนี้มันต้องทำการเปลี่ยนทุกครัวเรือนเนาะเขาจะไล่ตั้งแต่หมู่ 7ขึ้นไปนะจ๊ะคุณพี่
คือ คือจะต้องเข้ามาในบ้านด้วยใช่ไหมครับเดี๋ยวผมยังไงผมจะไม่ไปธุระก็ได้ครับ
อันนี้ อ๋ออ๋อก็คือหมายถึงว่าประมาณช่วงบ่าย 2เนี่ยคุณพี่ติดธุระถูกต้องไหม
ก็ยัง
เพราะว่าตรงเนี้ยมัน
ไม่ confirm ครับเดี๋ยวยังไงผมรอได้ครับ
อ๋อได้ได้จ้ะคุณพี่เพราะว่าตรงเนี้ยมันไม่ได้ต้องไม่ต้องเข้าไปในบ้านนะจ๊ะมันแค่เดินสายไฟใหม่ตรงเสาไฟหน้าบ้านนะจ๊ะคุณพี่ในส่วนของหม้อมิเตอร์ที่เป็นแบบจานหมุนนะจ๊ะ
อ๋อครับครับได้อยู่ครับเดี๋ยวผมจะรอครับผม
ของเล็กๆใช่ใช่จ้ะคุณ โอเคได้จ้ะอันนี้ไม่มีเด็กอ่อนหรือว่าผู้ป่วยติดเตียงเนาะคุณพี่ที่ต้องการใช้ไฟด่วน
ไม่มีครับไม่มี
โอเคได้ได้เดี๋ยวหนูประสานงานตรงนี้ให้เนาะคุณพี่ Kollawach
ครับครับผมครับครับสวัสดีครับ
จ้าขอบคุณมากนะคะจ้าหนูขออนุญาตวางสายค่ะคุณพี่สวัสดีค่ะ
ครับเดี๋ยวครับ